ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็พี่ต่ายอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่นะครับ ก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้วันที่เราพบกันนะครับ ก็จะตรงกับวันศุกร์ที่ สิบแปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเอง พี่ต่ายยังไม่มีปล่อยรถนะครับ วันนี้ก็จะถือโอกาสมา ลองใช้กล้องใหม่นะครับ เพื่อให้มีความคุ้นคุ้นเคย เวลาที่ถ่ายนะครับ ก็จะได้รู้ว่าต้องถ่ายแบบไหนยังไง เราจะได้ดูวิดีโอสวยๆกัน ก็วันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูบรรยากาศฝนตกนะครับ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ที่อยู่ในโชว์รูมของเรานะครับ รอเรือต้องชัด เดี๋ยวน้องแซวว่าไม่ใช่คนบุรีรัมย์ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เชิญครับ ก็อันนี้พี่ต่ายก็จะถือโอกาสเปิดโชว์รูมเลยนะครับ ฝนตกยังไม่มีใครมาเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนหย่อมนะครับ อากาศดี ต้นอันนี้สวยครับแพงมาก เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกัน อ่า ก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะเช็คดูด้วยนะครับว่า เขาสั่นไหมกล้องตัวนี้ ก็เห็นว่าต้องมี เขาเรียกว่ายังไงอะซื้อตัวไม้จงไม้จับอะไร อันนี้พี่ต่ายต้องไปศึกษาอีกรอบหนึ่งครับ อันนี้เปิดโชว์รูมเราเปิดไปพร้อมๆกัน ยังไม่มีใครมาพี่ต่ายมาคนแรก วันนี้มาสายนะครับ มามาถึงแค่เจ็ดโมงยี่สิบ เปิดไฟตรงไหน เพราะว่าตรงนี้พี่ต่ายไม่เคยเปิดแป๊บหนึ่งนะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นที่พี่ไก่ฝ่ายทะเบียนนั่ง ฝั่งนู้นก็จะเป็นน้องแหนนธุรการกับน้องมี พายุเข้านะครับ ฝนตกแต่เช้ายังไงฝนตกแบบนี้นะครับ ก็ขับรถด้วยความระมัดระวัง ฝนตกถนนลื่นนะครับ ถ้าเจอน้ำเจิงๆนองนะครับ พี่ต่ายแนะนำอย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยง <laughs> เบาได้เบานะครับ อ่ะตรงนี้ก็จะเป็น ตึกสองตึกนะครับ ตึกสายตึกตึกขายกับตึกอ่าซ่อมเนี่ย เขาจะเชื่อมต่อกันได้นะ ผ่านเจ้าประตูตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ไหว้พระ อันนี้เป็นห้องพระนะครับ นี่ อ่ะพี่ต่ายพาไหว้พระนะครับ ก็ขอให้พวกเรา อ่าสุขภาพแข็งแรงนะครับ รวยๆเฮงๆครับไปเดี๋ยวเราไปดูอันหนึ่งกันต่อ อ่ะไปดูกันเมื่อกี้หน้าจอดับพี่ต่ายไม่แน่ใจว่าเขาบันทึกไหมแต่อันนี้จริงก็คือเขาคงจะบันทึกกันแหละ ตรงนี้เปิดไฟตรงไหนเดี๋ยวพี่ต่ายเปิดให้ดู หาที่เปิดไฟหาที่เปิดไฟ ก็ฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็นรถที่รอปล่อย เนี่ย แล้วฝนตกยังมืดๆเลยเหมือนตีสองตีสาม ไปตีห้าก็ได้ปะ เนี่ยตึกตรงนี้ก็จะเชื่อมไปฝั่ง เขาเรียกว่าฝั่งศูนย์บริการนะครับแล้วก็ห้องพักลูกค้าเดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดู อันนี้ก็จะเป็นโซฟาไว้สำหรับ ลูกค้ามาเช็คระยะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามาดูรถก็ได้อยากเปลี่ยนบรรยากาศครับเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ อืม เนี่ย เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาลงไปดูรถนะครับว่ามีรุ่นไหนโชว์กันบ้างเออนี่ แต่ว่ากล้องตัวนี้ดูดูดีนะครับมุมมุมสูงดีไม่ใช่มุมสูงถ่ายที่สูงก็มุมสูงแล้วเนาะมุมก็กว้างเออ ครับเป็นยังไงครับสวยไหม โชว์รูมของ อีซูซุ คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีรถ รุ่นไหนที่จอดให้เราดูกันบ้างวันนี้ พี่ต่ายหาที่เปิดไฟตรงนี้ไม่เจอ โอ้ตกหนักมากตกหนักมาก นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่นี่นี่ เออนี่เป็นไงบรรยากาศ โอเคไหม อ๋อพี่ต่ายรู้แล้วเมื่อกี้เวลาถ้าหน้าจอเขาดับใช่ไหมครับก็พอพี่ต่ายก็ต้องแตะแล้วเขาจะปิด เนี่ยห้องพักรับรองลูกค้า ไม่ใช่ห้องพักที่พักที่พัก จะโดนกระด่าเนี่ยมาถึงเฮ้ยเปิดไฟเล่นทุกดวงเลย <laughs> ว่างจัดหรือไง <laughs> อ่าเนี่ยเดี๋ยวพี่ต่ายลงไปข้างล่างไปดูกันว่ามีรถรุ่นไหนที่เขาจะมาโชว์กันบ้าง ถ้าพูดผิดพูดถูกนะครับถ่ายผิดถ่ายถูกพี่ต่ายก็ต้องขอโทษจริงๆเพราะว่า เป็นกล้องใหม่พี่ต่ายยังไม่คุ้นอันนี้อยากลองถ่ายกล้องเฉยๆ มาไปดูกัน แล้วก็พี่ต่ายนัดจองลูกค้าทางเพจด้วยนะครับวันนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเริ่มตั้งแต่เจ้าคันแรกเลยดีกว่า คันแรกนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นรถเจ็ดที่นั่งที่มีความคุ้มค่าความอเนกประสงค์มากๆนั่นก็คือเจ้า อีซูซุ Mu X New The Onyx นั่นเองนะครับคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นสี่พัน บาทนั่นเองแต่ว่าถ้าเป็นสีขาวมุกสีนี้เลยนะครับเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เออจะได้จะได้มุมกล้องมุมกล้อง นี่ถ้าเขาจอดอย่างนี้เขาก็จะสวยแบบนี้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรา จะดูกันว่าเจ้าตัวนี้เขามีดียังไงตัวนี้ก็จะเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับอ่าเหมาะสำหรับวัยรุ่นวัยหนุ่มสาวที่กำลังอยากไปเที่ยวไปกันหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ระบบความปลอดภัยตัวนี้ครบมากนะครับไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยอ่ามีมาให้ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวนะครับแล้วก็ตัวถุงลมนิรภัยหกจุดนะครับตัวนี้แล้วก็อ่ะมาถึงพระเอกของเรา เจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว V-Cross ไม่ใช่ V-Cross โอ้ย มัวแต่ตื่นเต้นกับกล้องใหม่เจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด M สีดำนั่นเองคันนี้ราคาเงินสดจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นสามพัน บาทนะครับมีให้เลือกสองเครื่องยนต์นะครับก็คือเครื่อง หนึ่งจุดเก้า กับเครื่อง สามพัน ถ้าเป็น สามพัน ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นสี่พัน บาทนั่นเอง มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมแบบเงาๆแล้วก็สีดำแบบเงาๆไฟหน้าเป็นแบบ โปรเจคเตอร์นะครับเลนส์ แอล อี ดี ไม่ใช่เลนส์ แอล อี ดี เลนส์โปรเจคเตอร์หลอดไฟแบบ แอล อี ดี มัวแต่ตื่นเต้นกล้องใหม่ อ่านี่คู่กันได้คือที่พี่ต่ายพูดผิดพูดถูกจะพยายามดูนะครับว่ามุมกล้องเขาได้ไหมอะไรได้ไหมได้ได้ได้ นี่ เจ้าตัว M คันนี้นะครับแม็กก็จะเป็นแม็กปัดเงาสิบแปดนิ้วนั่นเอง อืม แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นนะครับขายดีไม่แพ้กันขายดีมากๆเลยแหละเจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z เกียร์อัตโนมัติทำไมพี่ต่ายถึงรู้มองแค่ข้างนอกเพราะว่าคันนี้พี่ต่ายเป็นคนขับขึ้นมาจอดเองราคาเงินสดนะครับอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาท คันนี้ก็จะมีแม็กปัดเงามาให้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ใช่แม็กปัดเงาแม็กสิบแปดเช่นเดียวกัน แต่ว่าไม่ได้ปัดเงาตัวนี้จะเป็นสีเทานะครับไฟหน้าของเจ้าตัวเกรด Z คันนี้ก็จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับเลนส์โปรเจคเตอร์มีไฟ daylight มาให้ตรงนี้ นี่ตรงนี้ตรงนี้ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมเงามากเงามาก อ่ะอีก อีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งรุ่นอันนี้ฝนตกนะ แล้วก็เมื่อกี้พี่ต่ายยังเชื่อมต่อไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ไอ้เจ้ากล้องตัวนี้นะครับเพราะว่าเขา ให้เขาเรียกว่าให้ไงให้ อัปเดตเวลาเงี้ยพี่ต่ายก็ไม่ได้กด เชื่อมต่อบลูทูธไว้เขาก็เชื่อมต่อกับแอปไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาวิธีใช้นะครับส่วนน้องจุ๊บอีซูซูที่เข้ามาเซลว่ายังใช้ หก เอส อยู่ครับใจเย็นเดี๋ยวรอพี่ต่ายลองก่อนจะได้เปลืองไปทีละคนไปนะครับถ้าใช้ดีใช้โอเคก็เดี๋ยวจะบอก ไม่ซุ่มไม่ซุ่มนะครับอันไหนดีเราบอกเพื่อนบอกเพื่อนอันไหนไม่ดีเราก็บอกว่าเขาใช้งานยากอะไรอย่างเงี้ย นี่ ครับตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ไม่ใช่ Cab โฟร์เมื่อกี้เราดูเป็น Cab ตัวนี้จะเป็นเจ้าตัว Cab หนึ่งจุดเก้า เกรด S นะครับราคารุ่นนี้นะครับจะอยู่ที่ หกแสนห้าพัน บาทสีบรอนซ์เงินสีนี้เพิ่มอีก เจ็ดพัน บาทนั่นเองคันนี้นะครับจะเป็นเจ้าตัวเกรด แอล ดี เอ หน้าตาคล้ายกับเจ้าตัว Z มากราคาเงินสดนะครับจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่น บาท อืม แล้วก็คันนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด S ราคา หกแสนแปดหมื่นหกพัน บาทนั่นเองฝนเริ่มมาแล้วนะครับแต่ไม่ต้องห่วงเขาบอกว่าเจ้าตัวนี้กันน้ำนะครับกันน้ำได้ลึกห้าเมตรเดี๋ยวพี่ต่ายจะลองเอาไปจุ่มดู อืม โอเคก็คลิปนี้เป็นการลองกล้องผิดถูกขออภัยนะครับก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเก่งๆไม่เจ็บไม่จนก็เดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ